เจ้าหน้าที่ตรวจพบอีก
ถาดกระสุน
ถาดกระสุนลูกกรดครับ ตรงกับที่ พบซากกระรอก ครับใช้อาวุธเดียวกันครับนี่ครับนี่ตัวหนึ่งครับ นะครับ นี่ครับมีร่องรอยการโดนยิงครับนี่ครับ
มือ
เดี๋ยวจะนำไปเป็นหลักฐานครับนี่ครับ จุดนี้ครับ สู่เขาอ๋อสู่เขาบนอ่ะนี่เนาะ เนาะอันนี้ มี
อันนี้เพิ่ง
ฮอยลูกปืนมีฮอยลูกกระเนี่ยฮอยลูกกระสุนฮอยลูกกด
อันนี้เพิ่งฝ่ามา
อันนี้ เขาเจอคนเขาให้มา
เป็นยังคือปากคำอย่างใดก็ได้เดี๋ยวไอ้จะไปสืบต่อเห็นเป็นภัยยิงเอาให้กินเขาไหม
ผมเดินกลับมา
โดนตะกันหมดอ่ะอันน่ะ อ๋อโอเค อันนี้เป็น เขาได้ไหมอ๋อนี่อยู่ในที่ของเขาเนี่ย โอเคเนาะ นี่เป็นของที่เขาหมดเนาะ
ยาแล้วยาของใคร
ยาของเขาแล้ว ไม่ก็ กินกันกินกับคนกี่เม็ดล่ะที่เขาอ่ะ
ยังไม่ได้กินแกครับ
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเดี๋ยวเรามาเนี่ย
ครับ
อ๋อ
กินเที่ยงใช่ไหม
เดี๋ยวผมว่ากันครับอ๋อโอเคครับผมอ๋อเดี๋ยวไอ้ จิ๊บนี่